แดนแพตตี้ confirm แล้วครับว่าได้ลูกแฝดน้องทั้งสองแข็งแรงดี แพตตี้ลั่นเหมือนโดเรมอนเลย เพิ่งจะประกาศข่าวดีไปว่ากลายเป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงไปแล้วสำหรับแดนวรเวชและแพตตี้อังสุมาลิน และทั้งคู่ก็ลุ้นค่ะว่าจะได้ลูกแฝดเหมือนกับพี่บีมกวีพี่ชายคนสนิทหรือเปล่า ล่าสุดครับวันนี้ทั้งแดนและแพตตี้ได้ออกมาประกาศข่าวดีผ่านทางช่อง YouTube ของเขาว่าได้ลูกแฝดสมใจคุณพ่อแล้วจริงๆ
ค่ะคู่ค่ะ
ดีใจมากเลยครับหมอ
เออพี่ก็ดีใจ น่าจะเอาสักสามเราจะได้ชนะบี
โอ้โห
และนี่ก็คือวินาทีที่คุณหมอบอกให้รู้ว่าได้ลูกแฝดครับทำเอาแดนถึงกับร้องไห้พร้อมกับบอกคุณหมอว่าดีใจมากเลยครับหมอ คุณหมอถึงกับแซวกลับว่าน่าจะเอาสักสามนะ จะได้ชนะบีม แดนถึงกับหัวเราะลั่นเลย ซึ่งทั้งแดนและแพตตี้ได้ออกมาเปิดเผยว่าน้องทั้งสองตัวประมาณ สิบเจ็ด มิลแล้วครับ แขนเริ่มมาแล้ว แพตตี้บอกว่าตัวเหมือนโดเรมอนเลย ในขณะที่แดนบอกว่าวันนี้ตื่นเต้นมาก ได้ยินเสียงหัวใจเขามีชีวิตขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว การเติบโตของเขานั้นอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานครับ แดนบอกว่าอย่างนี้เราก็เป็นพ่อแม่ที่ดีที่ดูแลเขาได้ดี และทันทีที่ทั้งคู่ได้รู้ว่าได้ลูกแฝดก็รีบเอาข่าวดีนี้ ไปบอกคุณปู่คุณย่าและคุณยายทำเอาดีใจกันทั้งบ้านเลยทีเดียวครับ ส่วนแฟนๆได้เข้ามาร่วมยินดีกับเขาอย่างมากมายครับ มีหลายคนบอกว่ายินดีดีใจร้องไห้ตามแดนไปด้วยซึ้งมากๆบางคนบอกว่าครอบครัว ดี ทู บี ใหญ่มากแฝดสามคู่แล้ว ในขณะที่บางคนบอกว่ารอเลี้ยงหลานทางออนไลน์อยู่